สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน โอเคนะผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือคือนะผมวันนี้ก็อาจจะมาสอนเล่น Monster Ghoul แบบเบื้องต้นก็ไม่ใช่เบื้องต้นก็ค่อนข้างละเอียดเลยนะผมถ้าผมขาดพลาดตรงไหนไปก็บอกกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะผมใต้คลิปนะโอเคมาผมจะมาเริ่มสอนเพื่อนๆในช่องผมแล้วกันนะครับผมอ่าวันนี้จะมาสอนเพื่อนๆเล่น map Monster Ghoul นะครับผมในช่องผมสำหรับคนดูที่ในช่องผมที่เล่นเกมนี้ไม่เป็นนะครับผมหรือว่าอยากจะ มาลองเล่นเกมนี้ดูว่ามันเล่นประมาณไหนนะผมอ่าหน้าเกมก็จะประมาณนี้เลยเราจะกดเล่นยังไงเราต้องเลือกฝ่ายก่อนนะผมจะมีฝ่ายคากุเนะฝ่ายคากุเนะนี่จะเป็นฝ่ายกูลนะผมในอนิเมะนะส่วนควินเก้นี่ก็จะเป็นฝ่ายเอ่อตามนักล่ากูลอะไรพวกนี้นะผมหรือแบบหน่วยป้องกันกูลนะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมในการ์ตูนนะนะก็จะมีทั้งหน่วยหน่วยนะครับผมหน่วยป้องกันแล้วก็ ตัวกูลนะผมที่เป็นเหมือนแบบสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้เออนะครับ ก็นะก็ให้เพื่อนๆเลือกนะผมส่วนตัวผมจะเลือกกูลก่อนแล้วกันนะครับผม อ่าจริงมันไม่ต่างกันมากนะครับผมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเข้าไปอธิบายใน ตัวเกมกันเลยนะครับไปไปเริ่มนะครับกด play นะอ่ากดมาตอนแรกเพื่อนๆจะไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายค่าพวกนี้นะ โอเคมาเริ่มมาเนี่ยมันอาจจะสุ่มเกิดนะผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆ restart เนี่ยสามารถไปสุ่มเกิดตามสถานที่ได้หกสถานที่นะครับไปแล้วก็ มาเริ่มกันนะครับผมเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถกดเลขหนึ่งได้นะครับผมกดเลขหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นนี่นะครับผม ถ้าเพื่อนๆเลือกกูลมันจะเป็นหางกูลนะผมอ่าถ้าเพื่อนๆเรียกควินเก้มันก็จะเป็นอาวุธนะ ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วผมก็จะมาอธิบาย เมนูนะผมเมนู alarm นี่ถ้ามีเพื่อนเพื่อนในเซิร์ฟนะผมให้กดชื่อที่เพื่อนๆให้กดชื่อเพื่อนๆนะครับผมปุ๊บถ้าคุณอยากตี้กับใครนะผมมากดทีเดียวนะครับให้มันเปลี่ยนสีหรือว่าเป็นแบบเปลี่ยนสีเออนะครับมันก็จะ เขาก็จะเป็นตี้กับคุณนะครับผมเออกดไว้ปุ๊บเราจะตีกันไม่โดนกันเองนะอ่าอันนี้ระบบตี้อะไรนะครับผมส่วนระบบอัปเกรดอ่าอันนี้คือค่า durability นะครับผมหรือว่าค่าความถึกทนนะครับผมเลือดนั่นเองนะ durability คือเลือดนะครับผมคากุเนะคือ damage ของหางเรานะครับผมอ่า นะครับ damage ของตัวนี้นะครับผมของหางอ่าอันนี้นะครับ ส่วน speed ก็คือการเดินการวิ่งนะผมอ่ามันจะ max แค่ที่สองร้อยนะผมถ้ามากกว่านี้อาจจะเร็วเกินนะฮะเออก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าค่าเนี่ยค่าคากุเนะเนี่ยก็ตันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เลือดก็เหมือนกันนะผมอ่าในเลเวลเกมนี้ก็ตันอยู่ที่ สามพัน นะครับเวลาอัพหนึ่งเวลจะให้ point เพื่อนๆมาสอง point นะผมถ้าเราเลเวล สามพัน point ทั้งหมดก็จะมี หกพัน point นะครับ อ่าเอามาอัพ speed ได้เต็มสองร้อยนะครับผมคากุเนะอัพได้เต็ม สามพันเก้าร้อย แต่ว่าจะขาดตรง durability นะผมที่จะอัพได้แค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด แต่ผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหนสอง point นะ เออนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นเอาตีง่ายๆคืออันนี้เป็น damage นะผมอัพคากุเนะเป็น damage อันตรงกลางเป็นเลือดนะผมข้างบนเป็น speed นะครับเป็นความเร็วการเดินการวิ่ง อ่านะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สามารถกดจำนวน point ที่จะอัพได้ นะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เพื่อนๆมีคนมีถามมาว่า rank เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับผม ผม rank A ลบจริงๆมันจริงๆมันผมมา rank S S บวกนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันเปลี่ยนนะครับผมอาจจะเปลี่ยนระบบนิดหน่อยนะ อัปเดต mini update นะครับผมอ่า และส่วนตรงนี้ก็คือ rank นับจะช่วยในการ benefit reward ก็คือบวกเปอร์เซ็นต์ในการได้เงินเพิ่มนะครับผมบวก หนึ่งจุดสอง ซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรมากนะผมแค่ ก็บวกมานิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะเลยนะครับผมเออนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนเรื่อง stat นี่นะผมเลเวลมีค่าเลเวลตันอยู่ที่ max นะครับผม max แล้วนะ experience ตรงนี้คือแบบว่า เปิดค่าประสบการณ์นะผมของตัวเราก็คือผมก็เวล สามพัน แล้วก็ตันแล้ว อาร์ ซี คืออะไรนะผมมีมีเพื่อนๆในช่องผมถามนะเออบางคนอาจจะไม่รู้ที่ดูแบบดูช่องผมนะค่า อาร์ ซี นะผมจะเป็นค่าที่เอาไว้ อ่าเปลี่ยนร่างหรือเปลี่ยนฟอร์มนะผมเป็นเหมือนค่าประสบการณ์ที่เอาไปใช้กับร่างกับกับคากุเนะที่มีสองร่างนะผมอ่าอย่างเช่นในของผมเนี่ย นะครับผมอ่า ก็จะมีร่างหนึ่งร่างสองนะครับผมกดดูยังไงร่างหนึ่งร่างสองมียังไง กดดูที่ stage นะผมอ่ามันจะมีที่ stage นะผมจะมี stage หนึ่งโหมดหนึ่งใช้ อาร์ ซี ห้าร้อยนะผมอันนี้เลเวลไม่ต้องการนะครับผมก็คือเลเวลเท่าไหร่ก็ได้จะจะสามารถใช้ร่างแรกได้นะผมอ่าส่วนร่างสองนะผมก็คือ ฟุรุตะ เค วัน นะผมฟุรุตะ เค วัน จะเป็น stage ที่สองนะผมโหมดสองใช้ อาร์ ซี เนี่ย อาร์ ซี Cell นะครับผม หนึ่งเอ่อสิบห้าล้านนะผมอ่าก็เป็นมันเป็นเซลล์ อาร์ ซี นะผม แล้วก็ Request Level เนี่ยห้าร้อยตอนนี้ผม Level สามพัน นะครับมีค่า อาร์ ซี มีค่า อาร์ ซี ยี่สิบสองล้านนะผม อ่าก็คือสามารถใช้ได้ใช้ร่างสองได้แล้วเดี๋ยวผมจะไปรีวิวร่างสองอีกทีหนึ่งนะผมอ่าหลังจากหลังจากลงคลิปนี้นะ เยนก็คืออะไรเยนก็คือค่าเงินนะผม อ่า เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มเงินเร็วๆกันเลยนะผมด้วยด้วยกันเลยนะครับเออเยนเนี่ยห้าอ่าผมมีห้าร้อยกว่าล้านเออก็ค่อนข้างนะครับฟาร์มดองไว้เผื่อเพื่อนๆอยากดูต่อนะผมก็ขอไลค์นะผม เออกดไลค์กดดูกดไลค์กด subscribe นะผมให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะส่วนค่า reputation นี่คืออะไรนะผมค่า reputation คือเงินนะผมที่เราจะได้จากนะผมบอสนะหรือไม่ก็ทำ quest นะผมอ่าได้จากไหนเราไปดูกันนะครับเราไป restart ปุ๊บ restart ปุ๊บเนี่ยตอนที่เพื่อนๆ restart นะผมจะมีหกสถานที่ให้เพื่อนๆเลือกไปนะผม อ่าการตีบอสก็เหมือนกันเราสามารถรีตีบอสได้นะผม restart แล้วก็เลือกจุดที่อยู่ใกล้บอสที่สุดแล้วก็ไปตีได้นะครับ อ่ามันจะประหยัดการเดินทางนะปุ๊บสำหรับใครที่ไม่ค่อยนี่แล้วก็เลือกจุดสีเขียวเมื่อกี้นะผมที่ผมกดคือ map ที่สองอ่ะ อ่าสำหรับกูนะผมที่เก็บเงินก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะมีนี่นะครับผม reputation คือค่าที่ค่าเงินที่เราเก็บสะสมนะครับผมเพื่อนๆจะมารับ quest ตรงนี้ก็ได้นะผมมันก็จะได้เยอะเหมือนกันแต่สำหรับใครที่ ไม่อยากฟาร์มแบบแต่เงินนะผมอยากได้เลเวลเร็วๆก็ไปตีบอสนะผม บอสเนี่ยก็จะ drop ค่า reputation ด้วยนะผมนี่เวลากด cash off ปุ๊บนี่เรามากดตรงนี้นะครับผมมันจะรับได้ชั่วโมงครึ่ง ต่อหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าสะสมได้เยอะเนี่ยก็ก็ตามนั้นเลยเพื่อนเพื่อนๆจะสามารถแบบชั่วโมงครึ่งมาเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินได้เลยนะผมไปแล้วก็ไปดูกันว่า นะครับบอส drop reputation นะครับผมแล้วก็ drop อะไรบ้างบอสตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ตีบอสตัวหนึ่งนะผมมันก็จะ drop หลายอย่างนะครับผม อ่าแนะนำให้ฟาร์มบอสนะฮะ เออนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ไปตีไปตีบอสก่อน อ่าส่วนตัวพวกนี้จะไม่จะไม่ drop นะผมค่า reputation นะ ก็คือตีพวกนี้มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้ค่า ค่านี้นะผมอ่าค่าที่แบบว่าเป็นเงินสะสมอ่ะเออนะครับผมเหมือนเงินฝากนะครับอันนี้ ต้องตีบอสเท่านั้นนะครับผมซึ่งก็แนะนำให้ตีบอสนะครับมันจะเร็วกว่านะเดี๋ยวก็ตีจะตีไปเรื่อยๆนะผม ตีไปตีไป ผมจะอาจจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บหน่อยปุ๊บปุ๊บอ่านี่ โอ้ยว้าชา เฮีย ฮาตูมฮาตูมชา เออ เออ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 นะผมอืม อืม ปุ๊บอ่าแล้วก็ตีตายนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนเพื่อน drop อาร์ ซี นี่ reputation ห้าพันนะผมสำหรับบอสตัวนี้นะ อ่าก็นี่แหละครับผมให้ฟาร์มบอสไปเรื่อยๆเร็วกว่านะครับผมคือมันได้เลเวลด้วยได้เลเวลที่เร็วได้เลเวลที่เยอะนะครับผม เยอะกว่าไปการการไปทำ quest แบบนั้นนะครับหรือว่าเพื่อนๆสะดวกทำแบบนั้นก็ได้นะครับผมแต่มันเดินทางไกลด้วยนะครับผม ก็ไม่แนะนำนะครับแนะนำให้มาตีบอสดีกว่านะบอสพวกนี้นะครับผมได้ reputation ต่างกันด้วยนะครับ บอสสูงสุดนะครับที่เลเวล สองพัน เนี่ยจะ drop จะให้ reputation เราเนี่ย เจ็ดหมื่น เลยนะผมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะถ้าไม่มีคูณสองนะครับถ้ามีคูณสองก็จะให้แสนสี่เลยนะฮะ เออส่วนผมส่วนที่ผมมีคูณสองก็จะมีแค่คูณสองเยนนะผมกับคูณสอง เอ่อค่าประสบการณ์ซึ่งผมเวลตันไปแล้วนะครับอืมก็เลยเร็วนะ อ่าสำหรับใครที่ อยากอยากแบบให้ผมสอนฟาร์มเงินก็คลิปนี้นะผมดูให้จบนะผมมีสอนฟาร์มเงินนะครับฟาร์มเงินเร็วที่สุดก็คือการฟาร์มเงินแล้วว่าฝากอยู่ในนี้นะผมก็คือการตีบอสนั่นเอง นะครับก็ตีบอสไปเรื่อยๆตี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 ไปเรื่อยๆนะผมจนเงินเนี่ยจนค่า reputation เนี่ยขึ้นเยอะๆนะผมฟาร์มเองก็ได้ครับให้เยอะๆไว้นะครับผมแล้วเพื่อนๆก็ไปรับไปรับที่จุดต่างๆนะผมของ ของของเนี่ยของกูลก็จะอยู่ตรงนี้นะผมจุดสีเขียวนะนี่รับตรงนี้ได้เลยนะครับของกูลนะ อ่านี่นะผมค่า reputation ก็คือตีบอสมัน drop ค่า reputation มันก็จะสะสมสะสมสะสมเนี่ยผมตีมาเจ็ดล้านสามแล้วนะผม รับทีผมจะได้สิบสี่ล้านเพราะว่าผมมีเงินคูณสองเงินเยนนะผมเออมันก็ง่ายเลยทีนี้เวลามีตัวใหม่ๆมาผมก็สามารถซื้อแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผม แต่ถ้ามันอัปเดตนะ ถ้าไม่บิด <laughs> ไม่บิดแล้วทิ้งแบบว่าให้เราแบบเริ่มใหม่อีกรอบนี่ก็คือ คือขี้เกียจแล้วนะผม อ่า อ่าเราไปดูฝั่งฝั่ง ซี ซี จี บ้างนะผม ฝั่ง ซี ซี จี อยู่ไหนก็ให้มาเกิดจุดสีฟ้านะผมคือฝั่ง ซี ซี จี อันนี้เดี๋ยวผมผมบอกเลยแล้วกันนะผมอันนี้คือจุดเริ่มนะ คือตึกคือมันไม่มีอะไรเลยนะผมก็ไม่ต้องไปก็ได้นะจุดนี้นะ อ่าตรงตรงตรงนี้คือเป็นจุดรับเงินของฝั่งกูนะผมสีเขียวตรงนี้นะเออเป็นจุดรับเงินของฝั่งกูล ส่วนตรงตรงนี้จะเป็นร้านค้ากูลนะผมร้านค้าหางไอ้ร้านค้าคากุเนะนะผมอ่าเราไปดูกันเป็นไงนะครับร้านค้าคากุเนะนะ อ่านี่นะผมนี่ก็จะเป็นร้านค้าคากุเนะนะฮะก็กด E ไป อ่าเพื่อนๆสามารถแบบใช้คากุเนะที่มีอยู่นะครับผมได้สูงสุดถึงห้าอันนะผม อ่าคากุเนะที่อยู่ในตัวหนึ่งอันแล้วก็คากุเนะสามารถเก็บได้อีกสี่อันนะผมอ่าจะสลับใช้ได้ นะครับนอกจากเพื่อนๆจะซื้อใหม่แล้วมันจะทับอันเดิมนะผม ก็แนะนำให้ ให้เหลือช่องว่างไว้หนึ่งอันหรือว่าให้ตัวตัวเองเนี่ยว่างไว้ก็ได้นะผมแล้วก็มาค่อยมาใช้ในในสี่อันนี้นะผมซึ่งผมตอนแรกผมใช้เคนคานิกิฟาร์มนะครับ อ่านะครับเพราะว่าเพราะเกิดมามันผมได้คานิเคนคานิกิเลยมั้ง นะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าร้านนี้ครับผมคากุเนะนะนี่ก็มีคากุเนะสองแสน อันนี้ผมอันนี้คือคากุเนะเริ่มต้นที่ผมได้นะเออแล้วผมก็ไปซื้อคานิกิมานะเพราะว่ามันราคาประมาณห้าแสนมั้งหรือสองแสนห้านี่แหละนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ก็คากุเนะนะครับมีประมาณทั้งหมดตอนนี้มีประมาณ สิบเอ็ดอันนะผมอ่าในผมซึ่งผมมีฟูรุตะอันที่แพงที่สุดไปแล้วนะผมรองลงมาจะเป็นนี้นะครับสองร้อยยี่สิบห้าล้าน ถ้าใครอยากดูนะผมก็เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วก็มาฟาร์มให้เพื่อนๆได้ดูนะผมว่ารีวิวให้เพื่อนๆดูนะใครอยากดูนะครับผม อ่านี่นะครับผม ร้อยกว่าล้าน อ่า เจ็ดสิบห้าล้านโอ้ตั้งแต่เนี่ยคืออันนี้สองแสนห้าใช่ไหมปุ๊บพอมาดูอันนี้ปุ๊บเจ็ดสิบห้าล้านเลยโหขึ้นเป็นหลักสิบกว่าล้านแล้วนะครับ เออแล้วก็อันนี้นะผม change color ใครที่แบบเอออยากรู้นะผม เปลี่ยนสียังไงนะผม อันนี้มันจะเปลี่ยนได้มันจะเปลี่ยนทีละสองสีเลยนะผมก็คือกด change ไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้ใช้หนึ่งเยนหนึ่งล้านนะผมกับ Robux สามสิบนะผม ถ้าเปลี่ยนสองสีเลยก็ใช้ Robux สามสิบแต่ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนใช้เงินในเกมก็คือหนึ่งล้านเยนนะผม หนึ่งหนึ่งล้านนะครับผม ก็เปลี่ยนสีได้นะครับส่วนอันนี้คือเสีย Robux นะถ้าจะเปลี่ยนทีละสีนะผมจะมันจะเปลี่ยนได้เลือกสีได้นะครับผม ก็แนะนำให้เปลี่ยนหนึ่งล้านดีกว่านะผมเปลี่ยนสองสีไปเลยก็เน้นดวงครับอันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนสีนะแบบเออแล้วถามมาว่าเปลี่ยนสีคาคุเนะยังไงนะผมกดมาที่จุดเกิดสีแดงนะไปเราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะผม สำหรับจุดต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดอ่าอันนี้จุดสีแดงไปแล้วนะอันนี้คือจุดสีฟ้านะผมจุดสีฟ้าจะเป็นจุดเกิดของ ซี ซี จี นะผม อ่าแล้วแล้ว quest ไอ้นี่ ซี ซี จี อยู่ไหนคือถ้าเป็น ซี ซี จี นะผมจะมีด็อกเตอร์ยืนอยู่ตรงนี้นะก็คือเป็นจุดรับรับตังค์นะผมก็เหมือนกับจุดของ โลกูเลยผมเอ้ยไม่ใช่จุดของกูเลยนะผมติดติดเกมโลกูแล้วติดชื่อโลกูนะเออนะผมก็เหมือนฝั่งโลกูเอาแก <laughs> ฝั่งกูนะผม <laughs> เออเหมือนฝั่งกูนั่นแหละเออนะครับก็คือจะมีด็อกเตอร์ยืนตรงนี้แล้วสามารถรับเงินได้เลยส่วน อาวุธของ ซี ซี จี ก็ซื้อมาซื้อได้ตรงนี้เลยนะฮะนี่ซื้อได้ตรงนี้เลย อ่าประมาณนี้ แล้วก็นะครับผมจุดเกิดสีฟ้าเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้บอสนะครับผมอ่านี่ประมาณนี้ จุดเกิด ซี ซี จี จะอยู่ใกล้บอสนะครับผมก็เวลาใครตีบอสตรงนู้นไกลๆไม่ต้องเดินมาตรงนี้ก็กด restart แล้วก็มาได้นะครับผม อ่าส่วนสีม่วงนี่จะเป็นร้านขายหน้ากากนะครับผมอ่า จุดสีม่วงคือร้านขายหน้ากากถามว่าใกล้ตรงไหนไหมก็ไม่ได้ผมผมไม่ได้ไม่ค่อยมาเกิดที่นี่เท่าไหร่แต่แนะนำให้ไปเกิดตามจุดที่ผมไม่นี่ดีกว่านะครับผม นี่ก็ซื้อซื้อหน้ากากได้ตรงนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมก็มีหน้ากากหลายอันให้เลือกนะหน้ากากช่วยอะไรนะผมหน้ากากเนี่ยจะช่วยปิดแรงของเรานะผมแล้วก็ ปิดชื่อจริงของเราได้นะครับนี่กดใช้หน้ากากปุ๊บจะกลายเป็นชื่อเล่นที่อยู่ในเอ่อ ที่เราตั้งไว้นะครับนอก Roblox อีกทีหนึ่งเป็นชื่อที่สองนะอันนี้คือชื่อแบบว่าชื่อของ ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ปิดปุ๊บ อ่าแล้วก็จะกลายคนอื่นก็จะเห็นแต่ชื่อนี้นะผมเอ่อแล้วก็ปิดแรงด้วยนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาปิดแรงด้วยหรือเปล่านะแต่คนอื่นน่าจะมองไม่เห็นนะครับแรง หรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ถ้าปิดหน้ากากแล้วเป็นชื่อนี้อาจจะเห็นแรงแต่แบบอาจจะแบบไม่เห็นว่าชื่อนี้นะผมแต่ว่าไอ้แถบตรงเนี้ยมันบอกมันอาจจะบอกทุกคนเลยนะผมว่าเอ้ยคนนี้เวลเท่าไหร่ทำทำมาสามพันแต่ถ้าใส่หน้ากากมันจะเป็นชื่อข้างนอกนะผมก็อาจจะไม่รู้แต่จริงๆมันดูตรงนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> มันมันกดดูตรงนี้ได้นะผมก็ซึ่งค่อนข้างจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเออนะจะไม่เป็นไรนะผม เราไปดูอันต่อไป อันต่อไปนะครับผมก็ อันต่อไปนี่ก็จะเป็นจุดจุด quest ของ ซี ซี จี อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมันค่อนข้างจะยากนะครับผมอันนี้ก็เป็น arena นะไม่ค่อยมีอะไร เราไปดูอันนี้ดีกว่านะครับจุดเกิดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ผมมาเกิดบ่อยเพราะมันใกล้บอสตัวแรกนะครับผมเออ อันนี้ก็เป็น quest ซี ซี จี นะ เออส่วนชุดเกราะเนี่ยจะอยู่จะจะอยู่ที่เดียวกับที่ขายอาวุธของ ซี ซี จี เลยนะครับผมอ่า ส่วนอ่าก็ประมาณเท่านี้นะผมมาสอนเล่นแบบละเอียดนะผมอ่าสอนฟาร์มเงินนะครับผม ประมาณนี้นะก็สอนเป็นสีนะครับก็ถ้าใครอยากให้ ผมทำอะไรในเกมนี้อีกก็บอกบอกมาได้นะครับผมผมมาสอนเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับจริงๆผลโพลมันเอ่อให้ผมแกล้งกากเยอะกว่าเดี๋ยวผมมาแกล้งกาก อี พี ที่หลังกัน <laughs> เขาเริ่มสวนกระแสนะผมให้มาสอนก่อนเดี๋ยวแบบคนในช่องผมแบบงงนะว่าเล่นยังไงนะผม คลิปนี้ก็มีวันเท่านี้จ้าเดี๋ยวไปดูรีวิวนะผมร่างสองของ คากุเนะอันนี้นะผมฟูรุตะคากุเนะที่แพงที่สุดในเกมตอนนี้นะผมเออมา เดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหแล้วก็ห้าวซะด้วย เดี๋ยวไปรอชมกันได้เลยครับผมคลิปนี้ก็มีมาเท่านี้ครับผมสอนเบื้องต้นไปไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมไปแล้ว